ฟ้องสิบล้านไม่มากไป ทนายชัยพัฒน์เผยจูนทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี ฟ้องสิบล้านไม่มากไป ทนายชัยพัฒน์เผยจูน เพ็ญชุลีทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง จูน เพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา มอบหมายให้ทนายชัยพัฒน์ฟ้องบุคคลที่สามโดยเรียกค่าเสียหาย สิบล้านบาท ทำเอาทีมเมียหลวงถูกใจกันยกใหญ่ หลังจากประเด็นร้อน นักร้องเสียงนุ่มยอมรับว่าแยกทางอยู่กับภรรยามา สอง ปีแล้ว และเตรียมจะหย่าสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียล ล่าสุดทนายชัยพัฒน์ไลฟ์ในติ๊กต็อกถึงประเด็นดังกล่าว โดยบอกว่าการฟ้องเรียกเงิน สิบ ล้านบาทนั้น ถือว่าเหมาะสมเป็นการฟ้องเพื่อรักษาศักดิ์ศรี ซึ่งทุกครั้งที่ใช้กฎหมาย เราจะไม่ใช้กฎหมายเพื่อหากินกับกฎหมาย อย่าเอาเปรียบใคร เราต้องคิดเสมอว่าศักดิ์ศรีของตัวเองและแนวคำพิพากษาควรจะประมาณไหน หรือแค่ไหนที่ลงโทษคู่กรณีได้แล้ว อย่าไปศาลแล้วโลภ อย่าไปฟ้องเว่อร์เกินไป ให้ลงโทษให้พอเหมาะ ให้อีกฝ่ายได้จำเป็นบทเรียนพอ ส่วนกรณีนี้ถือว่าเมียหลวงใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ไม่ได้รังแกใคร เมื่อเขาละเมิดสิทธิ์เรา เราก็ควรใช้สิทธิ์ของเรา ซึ่งตัวเลขนี้เหมาะสม ถ้าศาลตัดสินให้เท่าไหร่ก็ตามนั้น แต่ไม่เกิน สิบ ล้านบาทที่เรียกไปแน่นอน